สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Hyundai H1 เป็นตัว Staria นะครับเป็นล้อขอบ18นะครับเป็นตัวท็อปตัวปัจจุบันนะครับลูกค้าท่านใดนะครับซื้อรถตู้ Hyundai ตัวปัจจุบันถ้าตัวท็อปคุณจะได้ล้อตัวนี้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้ซื้อตัวท็อปซื้อตัวรองนะครับสามารถเอาล้อมา turn เป็นล้อลายนี้ได้นะครับแล้วก็กลับกันถ้าคุณใช้ Hyundai H1 รุ่นไหนก็ตามอยากได้ล้อตัวนี้ไปใส่เอาไปใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นล้อแท้นะครับสเปค 6 รูมาตรฐานนะครับ Hyundai H1 มีล้อสเปค 6 รูแบบเดี่ยว นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้เลยนะครับ มีตาฮุนไดอยู่ นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ18นะครับ กว้าง 7 นะครับ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศเกาหลี นะครับ ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่ 53.5 นะครับเห็นไหมครับ 53.5 นะ พูดถึงเรื่องออฟเซ็ตที่มีตัวเลขเป็นจุดทศนิยมข้างหลังนี่ก็หายากนะ ส่วนใหญ่จะเป็นจำนวนเต็ม อันนี้ 53.5 นะครับ ก็เอาไปใส่ Hyundai H1 ได้เลย รับประกันนะครับ คุณใส่ล้อพวกนี้ล้อจะไม่ยื่นเกินตัวรถจนทำให้มีปัญหาในการใช้งานเปิดปิดประตูไม่ได้ล้อพวกนี้ไม่เป็น นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะ สินค้ามีบริการต่างจังหวัดจัดส่งให้ นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับ ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ